ประเทศไทยพัฒนาไม่หยุดยั้งจริงๆ ล่าสุดเปิดนำใช้สะพานขนาดยาวและใหญ่ในตัวเมืองกรุงเทพ สวัสดีครับ กราบทักทายสบายดี กราบทักทายสบายดี สวัสดีครับ สบายดีพี่น้อง FC สุขุสุคนนะครับเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องข้าพเจ้าพี่น้องเนาะ บ่าวนุลูกลาวใต้นั่นเองครับเนาะ พบหน้าพบตากันกับบ่าวนุคนเก่าคนเดิมเนาะครับเนาะ สำหรับพี่ๆท่านใดเนาะครับเนาะ ที่ว่าเข้ามารับชมใหม่ครับพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้ทั้งสองของบ่าวนุเด้อครับเนาะ โดยการกดไลค์กดติดตามครับพี่น้องเนาะ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับพี่น้องเนาะ เรื่องราวมื้อนี้เนาะครับเนาะ บ่าวนุเลยไปเห็นเรื่องราวหนึ่งที่ว่า โอ้โห การสร้าง หรือว่าการพัฒนาเนาะครับเนาะ ของประเทศไทยแบบไม่หยุดยั้งจริงๆ แล้วก็การที่ว่าเพิ่นสร้างต่างๆนานาเนาะครับเนาะ บ่เคยที่แบบจะโม้หรือว่าไม่เห็นแบบโอ้อวดต่างๆ แต่ว่าก็คือพัฒนาไม่หยุดยั้งจริงๆพี่น้อง เห็นสะพานเพิ่นเนาะ ที่ว่าเพิ่นสร้างสะพานขนาดยาวแล้วก็ขนาดใหญ่พี่น้อง โอ้โห แบบสุดยอดมากเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้ครับมาเบิ่งมาชมบรรยากาศนำกันเนาะ คือว่าประเทศไทยสร้างแบบว่าคนลาวไปเห็นพี่น้องเนาะ ในการที่ว่าสร้างสะพานแบบ โอ้โห แบบสุดยอดมากเนาะพี่น้อง บอกเลยคำเดียวว่าสุดยอดหลาย บ่จักสิบอกบ่าวนุก็ไปเห็นแบบการเปิดนำใช้สะพาน ถ้าว่าเป็นบ้านเฮาพี่น้อง ใช้เวลาสร้าง บ่าวนุเชื่อว่าหลายๆ หลายสิบปีแน่นอนเนาะ แต่ว่าประเทศไทยแบบอาจจะบ่ถึง 5 ปีซ้ำเนาะ ในการที่ว่าสร้างสะพานแห่งนี้ เดี๋ยวมาเบิ่งครับพี่น้องเนาะ การรีวิวสะพานที่ว่าสวยงามของประเทศไทยเนาะ ซึ่งว่าช่องนี้เนาะพี่น้อง เป็นช่องของคนลาวที่ว่าอยู่ในกรุงเทพเนาะ ขอขอบคุณเนาะครับ ก่อนอื่นขอขอบคุณคลิปทั้งสองบ่าวคำจุน Channel เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นได้ไปถ่ายบรรยากาศแบบ โอ้โห แบบไปเห็นบ่าวนุยังออนซอนเนาะครับเนาะ แบบนี้แหละจึงกล้าเว้าเต็มปากว่าประเทศไทยคือพัฒนาแบบไม่หยุดยั้งเนาะครับเนาะ เน้นปฏิบัติ เน้นทำเนาะ ไม่เน้นโม้ อันนี้เป็นเรื่องจริงครับ มาเบิ่งมาชมพี่น้องเนาะ คลิปนำกันก่อนแล้วจั่งมาพูดคุยกันใหม่ครับ ไปติดตามกันเลยครับพี่น้อง Let's go.
ว้าว พิชิตเลย เบิ่งแหน่พี่น้อง ข้างบนแบบจัดงานเลยนะ ทีแรกเฮาคิดว่าสิบ่มีร้านขายนะ ขึ้นมาข้างบนนี่ โอ้โห โร <laughs> เจอบาโบเนาะ แม่น พุ้นเนาะ ฝั่งด้านโน้นก็จะเป็นห้องน้ำนะ มีห้องน้ำ VIP ด้วย <laughs> เคลื่อนที่ ป๊อ พี่น้องเอ๋ย บ่าวคำจุนเคยแนมเห็นตั้งแต่อยู่ข้างล่างเนาะ ขึ้นมาสัมผัสตัวจริงเสียงจริงเลยมื้อนี้
ให้ถ่ายหน้าถ่ายตาเนี่ย
มา สบายดี สบายดี เจอยูทูบเบอร์ดังคือกัน นี่ <laughs> ไปไป ไปไป
โอ้ ตื่นเต้นเนาะ เป็นครั้งแรกเลยที่ได้เข้ามา
เป็นจั่งใดได้มาจดทะเบียนกับข่อย
ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจหลายเนาะที่ได้ขึ้นมาสัมผัสบนสะพานพระราม 9เนาะทุกคน <laughs>
<laughs> พี่น้องบ่าวคำจุนบอกเลยว่าตื่นเต้นสุดๆบ่าวคำจุนเคยเห็นตั้งแต่อยู่ข้างล่างนะ มึงแน่มันน่าเชื่อแบบว่าเฮามาเห็นแบบนี้นะโอ้โหยิ่งใหญ่มาก อันนี้คือเป็นสะพานขึงคู่ขนานแบบที่ใหญ่ที่สุดเลยนะพี่น้องในเมืองไทยเนาะโอ้สุดยอดอลังการมาก ป๊าดโธ่ พี่น้องเอ๋ยมื้อนี้ เป็นบุญวาสนาอีกพี่น้องทางเมืองไทยเพิ่นให้ขึ้นมาเนาะแถมมีรถรับส่งมาอีก ถ้าว่าท่านผู้ชมจะมาเนาะก็ คือบ่าวคำจุนก็แนะนำเตรียมเอกสารก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้องก็เพียงแต่ มี หนังสือเดินทางก็ได้เนาะสำหรับ คนต่างประเทศเนาะแล้วก็จะมีบัตรประชาชนเนาะสำหรับพี่น้องฝั่งไทยแล้วก็อีเมลเนาะพี่น้อง สแกนลงทะเบียน Gmail ไว้เนาะ นี่ มีร้านอาหารดนตรีข้างบนเลยป๊าดโธ่ สุดจะบรรยายนะพี่น้อง นู่นเนาะ คือแต่ว่าคือเฮาขึ้นมาเที่ยวธรรมดานี่ก็สิบ่มีหยังยุ่งยากในการลงทะเบียนเนาะแต่ว่าสำหรับผู้ที่มาแบบถ่าย เบิ่งนะพี่น้อง อันนี้คือ เพิ่นจัดอยู่บนสะพานใกล้จะเปิด ที่กำลังจะเปิดใหม่นะพี่น้องชื่อเพิ่งหัดกระสางแล้วเนาะ เพิ่นก็คือมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นมื้อโชคดีอีกมื้อหนึ่งที่ได้ขึ้นมาเห็นพี่น้องเอ๋ย มื้อนี้เพิ่นมาถ่ายรูปอยู่นี่เนาะพี่น้อง อันนี้คือแบบ <laughs> สามารถแบบขึ้นมา ถ่ายรูปแบบ หยังนะพี่น้องเกี่ยว จดทะเบียนคู่สมรสก็คือเพิ่นสามารถมาถ่ายรูปฟรีเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นมีเจ้าหน้าที่ถ่ายรูปให้ฟรีพร้อมนะ ป๊าดโธ่ ยิ่งใหญ่มากพี่น้อง นู่นเนาะ ตอนเย็นก็จะมีดนตรีเล่นตรงนี้เด้อพี่น้องเด้อมีวงดนตรีให้เล่นแบบ สุดๆเลยนะ ถึงน่าจะถึง22 นาฬิกาเลยนะพี่น้อง แต่ว่าสำหรับนี้เพิ่นจะเปิดให้ขึ้นมาช่วงประมาณบ่าย 2เนาะ14 นาฬิกา ว้าวสุดอลังการมาก ขอบคุณครับ โอ้ โอ้โห <laughs> เจอบาโบ มึงเนี่ยพี่น้องเอ้ย ป๊าเพิ่งจะเคยเห็นพี่น้องเอ้ยบ่น่าเชื่อว่าเพิ่นมีการจดทะเบียนสมรสบนสะพานเนาะถ้าผู้ใดจะมาแบบเอากุญแจมาคล้องไว้หั้นนะพี่น้องเพิ่นบอกว่าอิหยังละบ่าวจุนก็บ่เข้าใจเว้าเนาะสามารถถือกุญแจมาเองเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งแหน่ โอ้โห ตื่นเต้นสุดนะพี่น้อง ป๊าดโธ่ ความอลังการ สะพานเมืองไทย บ่าวจุนต้องย้ำนะพี่น้อง บ่มีข้อมูลหยังเด้อพี่น้องเด้อ ก็คือจะแนะนำ FC เพียงแต่ว่าสามารถขึ้นมาได้เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นจะเปิดให้บริการ เพิ่นจะเปิดให้ขึ้นเนาะ ประมาณ 14 นาฬิกา น่าจะถึง 24 นาฬิกานี่แหละพี่น้อง บ่าวจุนก็บ่แน่ใจเนาะ เพราะว่าเพิ่นมีงานดนตรีเล่นเนาะ ช่วงแรกเนาะพี่น้องที่เพิ่นเปิดให้ขึ้นมาก็คือวันที่ 14 ถึงวันที่ 18 เนาะ หลังจากนั้นก็จะเป็นวันที่ 23 ถึงวันที่ 25 เนาะ ก็บุคคลทั่วไปก็สามารถขึ้นมาได้พี่น้อง ก็เพียงแต่ลงทะเบียน Gmail หั่นล่ะพี่น้อง คือบ่าวคำจุนเว้าเนาะ แต่ว่าบ่าวคำจุนบ่สามารถจะถ่ายวิธีการเฮ็ดได้หั้นนะพี่น้องเนาะ ก็คือเพิ่นจะมีเจ้าหน้าที่อยู่ตรงทางขึ้นเนาะ ก็สามารถให้เจ้าหน้าที่แนะนำได้เลยเนาะ สามารถขึ้นมาได้เลยพี่น้อง มาสัมผัส แต่ว่าบ่าวคำจุนแนะนำให้มาช่วงเย็นเนาะ ว้าว พี่น้องเอ๋ย พู้นเด้อพี่น้อง สุดอลังการมากนี่เนาะ เพิ่นก็จะมีตาจ้ำมาให้แบบนี้เนาะ รักล้นสะพาน โอ้ สุดยอดไอเดีย ช่วงเย็นเพิ่นก็จะมีเล่นไฟแสงสีใต้แม่น้ำเจ้าพระยานะพี่น้อง บ่แม่นว่าใต้แม่น้ำเจ้าพระยาเนาะ หน้าน้ำเจ้าพระยา โอ้โห พี่น้อง ข้างบนนี่บ่ต้องห่วงว่าสิบ่มีหยังกินเนาะ พู้น เพิ่นจะมีร้านอาหารแบบรถเคลื่อนที่เนาะ มาเต็มเลย คักบ่พี่น้อง ที่แรกบ่าวคำจุนก็ว่าสิบ่ได้ขึ้นมาแล้วแหละพี่น้อง เพราะว่าบ่ฮู้วิธีการลงทะเบียนเนาะ แต่ว่า นี่เนาะพี่น้อง ป้ายสัญลักษณ์เพิ่น รักล้นสะพาน นี่ต้องมาถ่ายรูปนี่ <laughs> โอ้โห เพิ่นก็เข้าใจเฮ็ดกิจกรรมนะพี่น้อง นี่เนาะ เดี๋ยวพาชมตรงนี้เนาะ โอ้โห แบบตรงนี้มีร้านขายอาหารเด้อพี่น้องเด้อ ขึ้นมาบนสะพานบ่ต้องห่วงเนาะว่าจะบ่มีหยังกิน คือเพิ่นจัดดนตรี
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ เจ้าของรถ 4 กไก่ ขไข่ 948 นะครับ โตโยต้ายาริส 4 กไก่ ขไข่ 948 รบกวนขยับรถหน่อยนะครับ ถ้าไม่ได้มีภารกิจอะไรรบกวนลง 904 รบกวนขยับรถหน่อยนะครับผม ขอบคุณครับ
นี่เนาะพี่น้อง แต่ละร้านก็จะมีคาฟงคาเฟ่ เครื่องดื่มมีทุกอย่างเลยเนาะ นี่แต่ละร้านนี่ตกแต่งแบบไม่ยอมใครเลย สุดๆ <laughs> ของเย็นๆมีทั้งนั้นเลยเนาะ นี่เพิ่นก็จะมีรถกอล์ฟรับส่งตรงนี้ ผู้ใดขึ้นมาแล้วก็สามารถลงไปได้เลย ถ้าผู้ใดบ่อยากอยู่โดนเนาะ ที่สำคัญก็คือเพิ่นจะมีห้องน้ำให้บริการนี่ บ่ต้องห่วงว่าขึ้นมาข้างบนแล้วบ่มีห้องน้ำเนาะ เจ้าหน้าที่ก็เต็มเลย นี่เนาะพี่น้องเนาะ นี่คือรถที่เพิ่นรับส่งเนาะ สามารถขึ้นแล้วก็ลงไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเนาะ บ่าวคำจุนก็อยากจะแนะนำเนาะ ถ้าว่าท่านผู้ชมจะมาก็คือมาตรงจุดที่ตรงจะขึ้นสะพานเนาะพี่น้อง อยู่ตรงนู้นเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยให้ความสะดวกในการลงทะเบียนขึ้นมาเนาะ บ่ต้องห่วงพี่น้อง ง่ายๆเนาะ สามารถขึ้นมาได้เนาะ บุคคลทั่วไปก็สามารถขึ้นมาได้พี่น้อง ก็เพียงแต่อย่างเดียวก็คือลงทะเบียนหั้นแหละ ก็คลิปนี้เนาะพี่น้อง บ่าวคำจุนก็อัปเดตเล็กๆน้อยๆก่อนเนาะพี่น้อง เดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวคำจุนสิรอถ่ายช่วงพระอาทิตย์กำลังลงเนาะ แสงกำลังดี ช่วงนั้นแบบเพิ่นคือสิขึ้นมาหลายกว่านี้หั้นนะพี่น้องเนาะ เพราะว่าช่วงที่เหมาะกับการถ่ายรูปสวยๆเนาะ ก็คลิปนี้บ่าวคำจุนก็สิได้จบไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามรับชมเนาะ สุดท้ายก็สบายดี สวัสดีครับผม
เป็นจั่งใดครับพี่น้องเนาะ ได้เห็นได้ชมนำกันนะ ภาพบรรยากาศการเปิดสะพานเนาะพี่น้อง สะพานพระราม 9 เนาะ ถือว่า โอ้โห พี่น้องเอ้ย สะพานแห่งนี้เนาะ เป็นสะพานที่แบบบ่าวนุเห็นแต่ก่อนเนาะครับพี่น้อง บ่คิดว่าจะสร้างแบบแล้วไวขนาดนี้เนาะ เห็นช่วงหลังที่ว่าเขาเจ้ามีการก่อสร้างเนาะพี่น้อง แต่ว่าล่าสุดคือมีการเปิดนำใช้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว บอกเลยว่านี่แหละครับ ประเทศไทยเนาะ คือสร้างอิหยังได้หลายๆอย่างเนาะพี่น้อง โดยที่ว่าบ่ได้โอ้อวดต่างๆนานาเนาะ การที่ว่าสะพานขนาดนี้พี่น้อง บ่าวนุเชื่อว่าการใช้งบประมาณนี่ โอ้โห บ่อยากคิดเนาะ ราคาที่ว่ามันมีมูลค่ามหาศาล แต่ว่าประเทศไทยทำได้พี่น้อง อันนี้แบบกล้าเว้าเลยว่าประเทศไทยมีอะไรหลายๆอย่างที่ว่าเขาเจ้าสามารถแบบเฮ็ดได้ด้วยลำแข้งของตัวเองเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าการที่ ก็คือช่วงก่อนเนาะพี่น้อง มีหนุ่มลาวว่าประเทศไทยพัฒนาได้ด้วยคนจีนไปลงทุน หรือว่าคนจีนไปสร้างให้เนาะ แต่ว่ามาเบิ่งความเป็นจริง บ่าวนุแบบกล้าเว้าเต็มปากว่าประเทศไทยยืนได้ด้วยลำแข้งของตัวเองพี่น้อง แล้วก็บ่เป็นหนี้ไผง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะ ในการที่ว่าคนไทยอยาก นำประมาณว่าการที่ว่าคนไทยจะเอาเงินมาสร้างมันเป็นเรื่องที่ยากหลายเพราะว่าบ้านเพิ่นก็ ทุนเนาะพี่น้องในการที่ว่า ทุนระหว่างประเทศหรือว่างบประมาณเนาะของประเทศไทยที่ว่าก็มีมากล้นนะพี่น้องเนาะแบบบอกเลยว่าแบบนี้แหละจึงแบบ เพิ่นสามารถสร้างโดยตัวเองบ่มีไผมาหนุนหลังก็ได้เนาะพี่น้องเนาะก็คืองบประมาณบ้านเพิ่นก็ เหลือเฟือครับ โอเคครับพี่น้องเนาะมาเบิ่งมุมมองของคนไทยนำกันว่ามีความรู้สึกจั่งใดพี่น้องหลังจากที่ว่าเห็นสะพานพระราม 9เนาะพี่น้องเนาะการเปิดนำใช้สะพานที่ใหญ่และก็ยาวที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้เนาะ มาเบิ่งคอมเมนต์ครับพี่น้องคอมเมนต์คนพี่ๆคนไทยท่านแรกเนาะเพิ่นได้ประกอบส่วนครับประมาณนี้ เขาพูดไว้ดังนี้ครับพี่น้องเขาบอกว่า ประเทศไทยขนาดแค่ต้นปียังเจริญไปอีกขั้นและยังเจริญรุ่งเรืองต่อไปอีกเรื่อยๆไม่หยุดพัฒนาแน่นอนเนาะครับเนาะแล้วก็คอมเมนต์ต่อมา ต้องมาดูวิวกลางคืนสวยมากสะพานนี้ ห้ามเดินขึ้นค่ะจะเห็นว่าไม่มี ทางเท้าสำหรับเดินใช้งานจริงรถจะเร็วมากเนาะพี่น้องเนาะอันตรายโอ้แบบนี้เนาะก็คือเป็นสะพานแบบประมาณว่าสะพาน รถความไวสูงพี่น้องเนาะสะพานประมาณว่าการวิ่งหรือว่าการ วิ่งรถไวเนาะย่านว่าเกิดอันตราย คอมเมนต์คนไทยท่านต่อมาครับเพิ่นพูดไว้ สุดยอดจริงๆประเทศไทยขอบคุณบ่าวลาวหลายๆเด้อที่ไล่เผยแพร่ภาพต่างๆและวิดีโอไล่รับชมเนาะพี่น้อง ก็ถือว่าขอบคุณเนาะพี่น้องเนาะคลิปจากทั้งสองของบ่าวคำจุน Channel พี่น้องเพิ่นได้ไปถ่ายบรรยากาศ สวยๆงามๆของประเทศไทยเนาะนี่แหละคือประเทศไทยเนาะครับเนาะพัฒนา ไม่หยุดยั้งเน้นปฏิบัติพี่น้องไม่ได้เน้นขี้โม้ไม่ได้เน้นโม้ไปวันๆก็คือ บางครั้งพี่น้องเนาะมาเห็นแบบประมาณว่าเพิ่นสร้างสะพานนี่หลายแห่งเนาะแต่ว่าบ้านเฮานะพี่น้องบ้านเฮายังการเปิดสะพานที่ว่าช่วงก่อนเนาะมี1สะพานแต่ว่าก็ต้องพัฒนากันต่อไปเนาะแต่ว่าประเทศไทยคือเพิ่นพัฒนาไปแล้วเพิ่นแบบเพิ่นไปไกลมากแล้วแต่ว่าเฮาก็ต้องได้พัฒนาไปตามหลังเพิ่นเรื่อยๆเนาะครับเนาะจะได้ก็เป็นกำลังใจให้ ทุกๆท่านทุกๆคนเนาะพี่น้องเนาะก็สิประมาณนี้ครับพี่น้องคลิปนี้เนาะเข้ามาแล้วฝากเป็นกำลังใจให้ทั้งสองของ บ่าวนุเด้อครับเนาะในการกดไลค์กดติดตามพี่น้องกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับ สำหรับคลิปนี้ครับขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีครับบ๊ายบาย